สวัสดีครับ สวัสดีน้องป้องปายครับมื้อนี้อยู่กับผมครับอาจารย์ตาสตูดิโอครับผม มื้อนี้ได้เมนู อากาศเย็นๆครับ ได้เมนูไอ้จิ้มจุ่มครับผมมากินนำกันครับ นี่น้ำจิ้ม แจ่วขมแล้วก็ น้ำจิ้มหมูกระทะนะครับผมมาพี่น้อง ซิมมาได้ก่อน โอ้จัดเลยครับตอนนี้ อากาศเย็นๆครับมื้อนี้ มา อากาศเย็นๆกินร้อนๆครับผม ย้ำมาใกล้ๆครับ นี่ แซ่บ นี่ เส้งจี้ ชิมครับ ฮ้อน เดี๋ยว ชิมแจ่วขม มาพี่น้องมา เดี๋ยวเอาตับดีกว่า ใช่ตับไหมตับตัวใหญ่ๆ อุ้ย ตับตัวใหญ่ๆกับแจ่วขม ชุบเลยครับชุบเลย เพราะมันสายขมอยู่แล้ว ย้ำมาใกล้ๆครับ แซ่บพี่น้อง นี่ ตีนไก่ก็มี เดี๋ยวชิมตีนไก่ให้เบิ่ง มาครับ ย้ำมาใกล้ๆครับย้ำมาใกล้ๆย้ำมาใกล้ๆครับ ย้ำมาย้ำมา โอเคครับผม บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า มื้อนี้มากิน จิ้มจุ่มจ้า หรือต่อ หมูจ้าหมูจ้า
เว้าดังๆ แหน่ แซ่บอยู่บ่
อร่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย